หยุดไม่หย่อนจริงๆ ต่างคนต่างแซะเนาะ ล่าสุดสาวลาวแซะเงินดิจิตอลไทยว่าได้ 10,000 บาท เงินฟรีไม่มีในโลก ว่าซั่น สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนอีกแล้วจ้า พบพ้อกันมื้อวันเสาร์ช่วงบ่ายโมงนั่นเองจ้า พี่ๆ FC มื้อนี้เนาะทุกคน ออนก็เลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ เตะตาต้องใจมากๆ คือหลายๆ คนก็อาจจะเห็นแล้วก็ มื้อวานนี้ออนยังเฮ็ดคลิปอยู่เลยว่า คนลาวเฮ็ดงานอยู่ไทย 10 ปี อิหยังคือบ่ได้เงินดิจิตอลของไทย 10,000 บาท ว่าซั่น ออนก็ได้อัดคลิปลงไปว่า เฮาบ่เป็นคนไทย เฮาเป็นแค่ผู้อาศัย เฮาเป็นแค่แรงงานเนาะ เฮาเป็นแค่แรงงาน เฮาบ่ควรไปอันนั้น เรียกร้องสิทธิ์อิหยังต่างๆ ถ้าอยากเรียกร้องก็กลับไปเรียกร้องอยู่ประเทศตัวเองเนาะทุกคน ออนก็ได้ลงคลิปไปนั่นเองเนาะ ก็จะมีหลายๆ คอมเมนต์เนาะ เขาคือว่าแม่นคือความออนเนาะ เฮามาหาเงิน เฮาบ่แม่นสิมาเป็นเจ้าของประเทศเนาะ บางคนเนี่ย คือหลายๆ คนน่ะบอกว่า บางคนแทบจะบ่ได้ซ้ำเนาะ แต่ล่าสุดก็ยังมีคลิปสาวลาวออกมาแซะไทยเนาะทุกคน เรื่องเงินดิจิตอลว่าเงินล่มนั่นเองเนาะทุกคน แอปล่มเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันเลยจ้า
และทองเป็นไงบ้างบอกหน่อย ขอบใจที่ถามไถ่มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเด้อ ซึ้งใจเด้พี่น้องฝั่งไทยเฮา เป็นห่วงเป็นใย ถามสารทุกข์สุขดิบ ปานลูกเกิดมาท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน สำหรับเงินกีบกะปกติ สำหรับทองคำกะปกติ คือขึ้นปกติหั้นนะ คันมันลงละแม่นบ่ปกติเด้อ สำหรับอยู่ลาว ขึ้นแล้วบ่มีลง เป็นจั่งใดทางนั้นกะ เงินดิจิตอล ดิจิตอล ได้ยินข่าวว่าแอปล่มแต่เช้าพุ้นบ่ จั่งใดก็สู้ๆ เด้อ เงินเพิ่นให้ล้า เงินเพิ่นให้ฟรี ยากแน่ก็อดก็ทนเอา อย่าสู่พากันจ่มเป็นหลาย ของฟรีบ่มีในโลก อันนี้เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็ยังให้คนละหมื่นพุ้น ได้แล้วก็เอามาจ่ายอยู่ฝั่งลาวนี่เด้อ ยินดีต้อนรับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เป็นจั่งใดกันแน่จ้า พี่ๆ FC หลังจากได้รับชมรับฟังพร้อมๆ กันแล้วเนาะ คลิปนี้ออนก็ได้นำมาจากพี่ชาย ก็คือมุมมองเพื่อนบ้านเนาะ เพิ่นได้นำเสนอคนแรกเลยเนาะทุกคน สำหรับออนนะ ความคิดเนาะทุกคน เขาสิจ่ายอิหยังหรืออิหยังกะบ่ควรจะไปแซะเขาเนาะ เฮากะอยู่ส่วนเฮาหั้นแหละทุกคน กะฮู้ๆ กันอยู่ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เงินกะเฟ้อ แล้วที่สำคัญก็คือเหมือนที่ว่าข่าวที่ผ่านมาแล้วทุกคน เซฟเงินกีบเนาะ บ่ฮับเงินบาท คันฮับก็กดเรทลง โอ้โห เฮ็ดให้แบบ ทางโซเชียลถล่มทลายเลยเนาะ ล่าสุด แล้วกะอีหยัง บ่กี่มื้อที่ผ่านมาเนาะทุกคน ว่าจั่งใด สิมีเน็ตไอดอลเนาะ มาบอกเว้านะทุกคน อันนี้ออนบ่ขอเอ่ยชื่อเนาะ เน็ตไอดอลมาเว้าเนาะว่า อิหยัง ผู้ใดเก็บเงินบาทแล้วก็เก็บทองไว้หา ฟ้าวเด้อ เพราะว่าเงินบาทมันจะลงแล้วเนาะ เงินบาทมันจะลงแล้ว แล้วคำก็จะลงไปเรื่อยๆ ผู้ใดมีก็ฟ้าวขายเนาะ แล้วเฮ็ดให้ประชาชนเนาะ เพราะประชาชนคนลาวเฮาเนาะ ฟ้าวพากันไปขาย ฟ้าวพากันไปขายทองคำเนาะ จากที่เคยซื้อมาราคา 30 ล้าน ไปขายราคา 25 หรือได้ 24 ล้าน ยอมขายเพราะว่าย้านมันลงเหลือ 20 ล้านเนาะ โอ้โห เหมือนคนแห่ไปบุญเด้อ คนแห่ไปขายทองเนาะทุกคน แล้วล่าสุดเนาะ บ่กี่มื้อ คำก็ดีดโตขึ้นมา 30 ล้านเนาะ ทีแรกก็ 29 ล้าน 30 ล้าน โอ้โห เฮ็ดให้ร้านค้า ทั้งแบบเจ้าของร้านค้าปิดไปอย่างเร่งด่วนเนาะ เฮ็ดให้หลายๆ คนบ้านเฮาบ่พอใจคนที่เขาไปขายหั้นนะ และก็บ่พอใจคนที่ออกมาเว้าเนาะทุกคน เฮ็ดให้ว่าคำมันสิลงแล้วก็ต้องพากันไปขาย สุดท้ายมันก็ดีดโตขึ้นคือเก่าเนาะ แล้วคนที่ว่าถือเงินบาทเนี่ย ตุปอตุปอโอ สุดท้ายก็ทัวร์ลงถล่มยับเนาะ ถึงขั้นเข้าโฮงหมอโฮงพยาบาลนั่นเองเนาะทุกคน โห ออนเห็นแล้ว ประมาณนี้เลย ฮู้เลยเนาะ ความคิดหั้นนะ เลยฮู้เลย บ่แตกต่างกับคนนี้คือกันเนาะ ออกมาแฉะเนาะว่าได้ของว่าคนไทยนี่ได้เงินฟรีๆ เนาะ ตั้ง 10,000 บาท ได้ยินว่าแอปล่มจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้โห เว้าแบบจีบปากจีบคอหั้นนะทุกคน ออนเห็นแล้ว ออนก็เมื่อย <laughs> เมื่อยเนาะทุกคน เมื่อยเพราะหยังฮู้บ่ เมื่อยเพราะว่าเฮาเห็นแล้วก็แบบพอจะได้เข้าใจหั้นนะว่า มันก็ยังมีคนคิดแบบนี้บ่ อิหยังประมาณนี้ คือเนาะ ออนอยากบอกเลยว่า คนที่อยากได้คือกันเนาะ คนตัวเองบ่ได้เป็นคนไทย แต่ว่ามาอาศัยอยู่เหิงจนคิดว่าตัวเองเป็นคนไทยนี่ก็บ่ได้คือกันเนาะ เพิ่นก็ตรวจสอบคือกัน แล้วคนที่มีรายได้หลายเนี่ย ประมาณเท่าใด เงินในบัญชีมี 500,000 อิหยังสักอย่างนี่แหละ ออนกะบ่แน่ใจเนาะทุกคน บ่แน่ใจคือกันเนาะ กะบ่มีสิทธิ์ได้เนาะ กะบ่มีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์ได้เฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเนาะ และกะหลายๆ อย่างหั้นแหละ เพราะว่าเงินส่วนนี้ก็ยังทันได้แบบว่า ยังทันได้เห็นคนได้หั้นนะ เขากะต้องรอเบิ่งกันไปก่อนเนาะ รอเบิ่งกันไปก่อน แต่ล่าสุดกะสาวลาวก็มาแชร์เรียบร้อย แล้วกะคนลาวบางคนกะอยากได้เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน บางคนกะอยากได้ หยังข้อยคือบ่ได้เงินดิจิตอลเนาะ 10,000 บาท ทั้งที่ข้อยอยู่ไทยตั้ง 10 ปี 20 ปี คนก็หลงตัวเองเนาะ หลงตัวเองก็มีนะทุกคน หลงตัวเองก็มีเนาะ ทั้งที่มาอยู่บ้านเพิ่น อยู่บ้านเมืองเพิ่น เฮ็ดงานอยู่บ้านเมืองเพิ่น ก็ยังเรียกร้องสิทธิมากมายเนาะทุกคน มากมายก่ายกอง อันนี้ว่าเป็นประเทศไทยซื่อๆ ทุกคน คันเป็นประเทศอื่นนี่ไล่กลับประเทศไปแล้ว บ่ให้เฮ็ดงานแล้วเนาะทุกคน <laughs> อันนี้อีหลีเด้ อันนี้ยอมรับเลยอะ คันเป็นประเทศอื่นนะ เขาบ่ให้อยู่ เพราะว่ามันก่อความวุ่นวาย มีประเทศไทยประเทศเดียวนี่แหละ ที่เขายอมรับ คิดเอาส่ำนั้นแหละทุกคนเนาะ คิดเอาส่ำนั้นแหละ แล้วที่ว่า ว่าจั่งใด ที่ว่าสาวลาวคนนี้ออกมาเว้าคือกันเนาะ ว่าประเทศลาวตอนนี้ก็ปกติเนาะ เงินก็เฟ้อปกติเนาะ คำก็ขึ้นเป็นปกติ ลงอะมันบ่ปกติ เพิ่นว่า อันนี้คือกันเนาะ แต่สำหรับออนมันบ่ปกติดอก ณ ปัจจุบันนี้แล้วมันบ่ปกติดอกเนาะ แล้วเนาะทุกคน ก็มีคอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์ เดี๋ยวเฮามาอ่านคอมเมนต์คนไทยเพิ่นมาแสดงความคิดเห็นเนาะ ในคลิปของสาวลาวคนนี้ที่ออกมาแซะเงินดิจิตอลของไทย เดี๋ยวไปฟังกันเลยจ้า แต่ละคอมเมนต์ก็ โอ้ มีแต่อันนี้ทั้งนั้นเลย คอมเมนต์นี้เพิ่นไปแสดงความคิดเห็นในนี้เนาะ เพิ่นบอกว่า เขาดูทีวีไทย มีแต่ไทยที่ไม่ดูทีวีลาว เพราะน่าเบื่อ บ่มีหยัง มีแต่ชมเชยอย่างเดียว ของฟรีไม่มีในลาวมากกว่า เอ้ย ออนถืกใจคอมเมนต์นี้ ออนขอกดไลค์เด้อเนาะ คอมเมนต์นี้นะ ขอกดไลค์อย่างรัวๆ เลยเนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า ไม่ต้องมาห่วงคนไทยจ้า ห่วงตัวเจ้ากับพี่น้องร่วมชาติเจ้าเถอะ คนไทยเขาไม่ซีเรียสเรื่องนี้เด้อสาว ทุกวันนี้เราได้กันเดือนละ 600 บาท มี 30 บาทรักษาโรคบ้านเจ้ามีบ่ เนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า ประเทศหนึ่งเอาเงินให้ประชาชน อีกประเทศหนึ่งหลอกเอาเงินเอาทองประชาชน คอมเมนต์นี้เนาะ <laughs> อีกคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า เพราะมีคนแบบนี้ไง ลาวถึงไม่ไปไหน อยู่หลังแถวมาตลอด แต่ละคนก็บอกว่าอย่าสู่แซะกันไปแซะกันมาเนาะทุกคน แต่ละคอมเมนต์ แล้วพี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่เนาะ จากคลิปนี้เนาะทุกคน คือสำหรับออนนะ ก็มีความว่า จักสิไปอิหยังกับเขาเนาะ เขาก็มีได้ของเขาอยู่แล้วนะทุกคนเนาะ มีได้ของเขาอยู่แล้วเนาะ บ่ต้องไปห่วงเขา คือคนไทยเขาบอกว่าบ่ต้องห่วงดอก ที่เหลือห่วงตัวเองมากกว่า และที่ว่ามีของฟรีคือกันเนาะ ของฟรีมีในประเทศไทย ยกเว้นประเทศลาว บ่มีฟรีนำเพิ่นเนาะ โอเคเนาะ จากคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ